กิจกรรมในวันนี้นะครับหนึ่งก็เพื่อที่จะ คลายข้อสงสัยในประเด็นคำถามต่างๆ ที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนเนี่ยนะครับเขายังสงสัยอยู่
คำมั่นสัญญาของผู้สมัครรับเลือกตั้ง
เราก็จะเปิดเวทีให้ผู้สมัครทุกคนเนี่ยได้ถาม
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน Chiang Mai กับข้าพเจ้าผู้สมัครรับเลือกตั้ง
นะจนเข้าใจ นะแล้วจะทำให้ความเข้าใจเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย
ขอสัญญาว่าจะดำเนินการจัดเขตเลือกตั้ง
ไปใช้สิทธิ์ไปหาเสียงนะด้วยความถูกต้องเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย
ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับ ไม่กระทำการใส่ร้ายป้ายสี
วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อให้เขามีความความเข้าใจกฎหมายที่ถูกต้อง
ให้ร้ายต่อกัน ไม่นำสถาบันมอบคำมั่นสัญญา
นะผู้สมัครนะครับเพื่อที่จะเป็นการ
ที่ผู้สมัคร
เลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะครับโดยถือว่าผลการเลือกตั้งเป็นหลัก
ท่านนะครับ มีพันธสัญญาต่อกันในการที่จะ หาเขตเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
นะครับความแพ้ความชนะเป็นเรื่องปกติ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังได้เชิญทางปปชเนี่ยนะครับ
บริสุทธิ์ และเป็นธรรม นะครับ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับการยื่นบัญชี ทรัพย์สินและหนี้สินด้วยนะครับนั่นคือวัตถุประสงค์
ครับจากนี้ขอเรียนเชิญผู้สมัครนะครับ ของเขตสามเขตครับ
ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ
มีอยู่สามหมายเลขเขตเลือกตั้งที่สามมีสามหมายเลขเขตเลือกตั้งที่สี่เจ้าหน้าที่ประจำนะครับอ่า ถ้าหมายเลขหนึ่งไม่มานะครับ ก็หมายเลขสองเลยนะครับ อ่าลงนามเลยนะครับ ดูดูชื่อตัวเองด้วยนะครับ ให้ตรงนะครับดูให้ตรงนะครับว่านะครับว่าวันนี้ท่านได้เข้ามาร่วมไม่กระทำการใส่ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับ